กาญจนบุรี ผู้สมัครถึงกับอึ้ง เจอพ่อค้าข้าวขาหมูบอกไม่ชอบพรรคนี้ เจ้าตัวก็ยังยิ้มสู้ ส่วนใหญ่ชาวตลาดลาดหญ้าให้การต้อนรับ ดร.วรสุดา สุขารมณ์ ผู้สมัครพรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมบอกเพิ่งเห็นรายแรกออกมาเดินพบประชาชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ตลาดเช้าบ้านลาดหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ดร.วรสุดา สุขารมณ์ บุตรสาวคนเล็กนายแพทย์เดชา สุขารมณ์ อดีต สสกาญจนบุรี และอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง พร้อมทีมงานได้ลงเดินตลาดเช้าในเขตตำบลลาดหญ้า โดยการเดินพบประชาชนพร้อมบัตรแนะนำตัวเอง ส่วนใหญ่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ต่างบอกว่าตัวจริงสวยกว่าในบัตรที่แนะนำตัวอีก ทำเอาดร.วรสุดา ยิ้มแก้มปริ กับคำชมในครั้งนี้ พร้อมทั้งแจ้งว่าหลังจากได้เบอร์แล้วจะมาพบปะอีก ขอฝากตัวดร.วรสุดา สุขารมณ์ ไว้รับใช้สักคนหนึ่ง และขณะที่เดินไปกราบขอฝากตัวกับพ่อค้าข้าวขาหมูอยู่รายหนึ่ง ได้ร้องบอกว่าไม่ชอบพรรคนี้ เล่นเอาดร.วรสุดา สุขารมณ์ พร้อมทีมงานถึงกับอึ้ง แต่ก็ยังยิ้มสู้ก่อนเดินต่อไป เรื่องเช่นนี้มันเกิดขึ้นได้กับผู้ลงสมัครทุกคน ทุกพรรค ที่ลงมาเล่นการเมืองในสถานการณ์บ้านเมืองเช่นปัจจุบันนี้ บางพรรคอาจเจอหนักกว่านี้ แต่ก็ต้องทนยอมรับสภาพกันไป ถือเป็นเรื่องนานาจิตตัง และการหาเสียงของผู้สมัครบางรายอาจเจออุปสรรค เนื่องจากทางกกต.กลางได้มีการจัดรูปแบบพื้นที่ห้ารูปแบบ จึงกระทบกับการหาเสียง เนื่องจากผู้สมัครบางรายได้ลงพื้นที่มานานแล้ว แต่ถูกตัดเป็นรูปแบบออกไป จึงกระทบกับผู้สมัครบางราย และดีกับผู้สมัครบางราย สาเหตุบางแห่งผู้ใช้สิทธิ์มีไม่ถึง ทางกกต.จึงต้องเกลี่ยให้ประชาชนได้ลงตัวนั่นเอง สำหรับกาญจนบุรี ใช้เฉพาะราษฎรสัญชาติไทย จำนวนราษฎร แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน แปดร้อยสาม คน เฉลี่ยต่อ สส หนึ่งคนในจังหวัดกาญจนบุรีเท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ คน รูปแบบที่ห้า พื้นที่ประกอบด้วย เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง มีอำเภอเมืองกาญจนบุรี ยกเว้นตำบลบ้านเก่า อำเภอบ่อพลอย เฉพาะตำบลหนองกุ่ม เขตเลือกตั้งที่สอง มีอำเภอท่าม่วง อำเภอด่านมะขามเตี้ย อำเภอพนมทวน เฉพาะตำบลหนองโรง ตำบลทุ่งสมอ ตำบลดอนเจดีย์ และตำบลหนองสาลาย เขตเลือกตั้งที่สาม มีอำเภอธรรมกา อำเภอพนมทวน ยกเว้นตำบลหนองโรง ตำบลทุ่งสมอ ตำบลดอนเจดีย์ และตำบลหนองสาลาย เขตเลือกตั้งที่สี่ มีอำเภอเลาขวัญ อำเภอห้วยกระเจา อำเภอบ่อพลอย ยกเว้นตำบลหนองกุ่ม และอำเภอหนองปรือ เขตเลือกตั้งที่ห้า มีอำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขละบุรี อำเภอไทรโยค อำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอเมืองกาญจนบุรี เฉพาะตำบลบ้านเก่า ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวาริน รายงาน